ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮามากนะครับ หลังจาก Xiaomi เปิดตัว Mi สิบ ที ห้าจี และ Mi สิบ ที Pro ห้าจี ไปในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา สิ่งที่ทำให้หลายคนตื่นเต้นมากจนต้องรีบกดจองมือถือเครื่องนี้แทบไม่ทันเลยหลังจากเปิดตัว นั่นก็คือของแถมสำหรับคนที่จองช่วงโปรโมชั่น แปด ตุลาคมถึง สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับ มีทั้งเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch แต่มีจำนวนจำกัดนะครับ ใครที่ได้ไปถือว่าโชคดีมาก ประกันจอแตก หก เดือน ประกันตัวเครื่องนะครับ ยี่สิบสี่ เดือน มีหูฟังแถมมาให้ มีนาฬิกา Mi Band ดู Netflix ฟรี หก เดือนนะครับ และยังมี Mi ที วี Stick แถมมาให้อีก แค่ของแถมอย่างเดียว ราคาเกือบครึ่งของมือถือแล้ว นี่ยังไม่ได้นับรวมสเปคตัวเครื่องอีกนะครับ เรียกว่าเป็นมือถือสเปคระดับเรือธง ในราคาที่จับต้องได้ หน้าจอรองรับ Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ซี พี ยู Snapdragon แปดหกห้า รองรับ ห้าจี นะครับ ตั้งแต่แกะกล่องเลยใช้งานได้ทันที กล้องหลังความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ราคาเริ่มต้นแค่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และรุ่น Mi สิบ ที Pro ห้าจี นะครับ ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังสรุปของมือถือทั้งสองรุ่นนี้พร้อมๆกันเลย ข้อแรกกล้องถ่ายรูปเป็นสิ่งที่เขานำมาเป็นจุดขายของทั้งสองรุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ด้วยกล้องหลังแบบ Triple Camera มีกล้องด้วยกันทั้งหมด สาม ตัว กล้องหลักความละเอียดสูงถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ถ่ายภาพออกมาแล้วนะครับ นำไปขยายเป็นป้ายโฆษณาใหญ่ๆได้สบายมาก ใช้เซ็นเซอร์ Samsung เอช เอ็ม เอ็กซ์ ขนาด หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสามสาม นิ้ว รองรับระบบการสั่นนะครับแบบ โอ ไอ เอส รองรับดิจิตอลซูมสูงสุด สามสิบ เท่า ส่วน Mi สิบ ที รุ่นรองจะได้กล้องหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดสอง ขนาด หนึ่งต่อ หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วนะครับ รุ่นนี้จะไม่รองรับระบบการสั่น โอ ไอ เอส เหมือนรุ่น Pro และรองรับดิจิตอลซูมสูงสุด สิบ เท่า ส่วนกล้องที่เหลืออีก สอง ตัวนะครับจะเหมือนกัน มีกล้อง ultra wide มุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา สิบสาม ล้านพิกเซล และกล้อง macro สามารถโฟกัสวัตถุระยะใกล้สุดระดับ สอง เซนติเมตร ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล ทั้ง สอง รุ่นนี้ในงานเปิดตัวนะครับ เขาก็ได้มีการ present ฟีเจอร์ลูกเล่นต่างๆของกล้องหลังไว้เยอะมาก เอาที่เด่นๆเลยนะครับ ก็จะมีอย่างเช่น Long Exposure Mode มี Time Burst มี เอ ไอ Filter นะครับ สามารถเปลี่ยนโทนสีภาพถ่ายให้ดูแปลกตาไปจากภาพถ่ายเดิมๆ รองรับ Night Mode สองจุดศูนย์ มีฟีเจอร์ Skyscraping สามจุดศูนย์ นะครับ เปลี่ยนฉากหลังท้องฟ้าในแบบที่เราต้องการได้ ฟีเจอร์ใหม่ๆที่เราอาจจะไม่ค่อยเห็นในมือถือทั่วไปนะครับ ก็คือ Photo Clone และ Video Clone เป็นการถ่ายภาพนะครับแบบแยกร่างหลายๆคนในภาพถ่ายเดียว ถ่ายได้ทั้งแบบภาพนิ่งและวิดีโอเลยนะครับ มีฟีเจอร์ Duo Video ตัวนี้จะเป็นการบันทึกวิดีโอพร้อมกันได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังในเวลาเดียวกัน และรองรับการบันทึกวิดีโอ ความละเอียดสูงสุดระดับ แปด เค แบบ สามสิบ เฟรม โฟร์ เค หกสิบ เฟรม และถ่าย Slow Motion ได้นะครับ สูงสุด เก้าร้อยหกสิบ เฟรมต่อวินาที กล้องหน้าจะให้มาแบบเจาะรูนะครับ อยู่มุมบนด้านซ้ายของหน้าจอ ความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล เหมือนกันทั้งสองรุ่น จะใช้เซ็นเซอร์ Samsung เอส ห้า เค สาม ที สอง ฟีเจอร์ก็ไม่ได้น้อยกว่ากล้องหลังเหมือนกันนะครับ ลูกเล่นใหม่ๆ เขาก็มีเพิ่มเข้ามาให้เราใช้งานก็จะมีอย่างเช่น Time Lapse Selfie นะครับ ตัวนี้ใหม่ล่าสุดเลย Selfie Night Mode สำหรับการถ่ายเซลฟี่ในที่มืด เอ ไอ Beauty นะครับ และสามารถถ่าย Portrait Selfie ภาพแบบหน้าชัดหลังเบลอได้ตามปกติสองหน้าจอบางคนอาจจะชอบ หรือบางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับ ที่มันเป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส ไม่ใช่จอ AMOLED อย่างที่หลายคนต้องการ เปิดตัวที่ต่างประเทศราคาอาจจะสูงกว่าไทย พอเปิดตัวที่ไทยนะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ดูสเปคโดยรวมแล้ว เรื่องนี้ทุกคนรับได้ทันทีนะครับ ถึงแม้ว่าไม่ใช่จอ AMOLED ก็ตาม มันก็ถือว่าคุ้มมากแล้วนะครับ ฟีเจอร์อื่นๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับหน้าจอของทั้งสองรุ่นนี้ก็จะมีรองรับค่า refresh rate นะครับ สูงมากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ มากกว่ามือถือเรือธงหลายๆค่ายด้วยซ้ำ รองรับเทคโนโลยี Adaptive Sync นะครับ ตัวนี้จะสามารถปรับค่า frame rate หน้าจอได้แบบอัตโนมัติ ตามคอนเทนต์ที่เราใช้งานอยู่เพื่อช่วยประหยัดแบตเตอรี่วิดีโอตัวไหนที่ frame rate ต่ำเกินไปอาจจะดูแล้วไม่ค่อย smooth และเกิดอาการกระตุก เขาก็มีเทคโนโลยี เอ็ม อี เอ็ม ซี เข้ามาช่วยแทรกเฟรมเข้าไปในช่องว่างนะครับ ให้ frame rate เท่ากับค่า refresh rate จอ เราก็จะสามารถดูคอนเทนต์นั้นได้อย่างลื่นไหล smooth ตามากกว่าเดิม ให้ความมั่นใจด้วยว่าหน้าจอของมือถือทั้งสองรุ่นนี้นะครับ เหมาะสำหรับการดูวิดีโอและการแต่งภาพแน่นอน ด้วยเทคโนโลยี True Color แสดงผลสีสันตรงและสีหน้าจอเพี้ยนน้อยมาก ยิ่งค่า Delta E และ เจ เอ็น ซี ดี นะครับ น้อยเท่าไหร่ยิ่งดี มีโหมดสำหรับการอ่านหนังสือ Reading Mode สามจุดศูนย์ โหมดสำหรับการใช้งานกลางแจ้งนะครับ Sunlight สามจุดศูนย์ รองรับการแสดงผลภาพ เอช ดี อาร์ เท็น ขอบเขตสีหน้าจอกว้างมาตรฐาน ดี ซี ไอ พี สาม หน้าจอแสดงผลของทั้งสองรุ่นนี้จะมากับขนาดหน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus พร้อมเซ็นเซอร์วัดแสงรอบทิศทางนะครับ สามร้อยหกสิบ องศา ปรับแสงได้ละเอียดมากสูงถึง สี่พันเก้าสิบหก ระดับ ใช้กระจกหน้าจอ Gorilla Glass เวอร์ชันที่ ห้า นะครับ ทั้งหมด สาม ชิ้น ครอบทับทั้งหน้าจอ เลนส์กล้องนะครับ และด้านหลังของตัวเครื่องสามมือถือทั้งสองรุ่นนี้พร้อมใช้งาน ห้าจี ตั้งแต่แกะกล่องเลยนะครับ ซื้อไปแล้วสามารถใช้งานได้ทันที หากคุณอยู่ในพื้นที่บริการ ห้าจี อยู่แล้ว รองรับคลื่นความถี่ของประเทศไทยครบทุกคลื่นนะครับ ทั้ง เอ็น สองแปด เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ ต้นปีหน้าพร้อมใช้งานทุกค่าย เอ็น สี่หนึ่ง สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ เปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ มี เอ เอส แล้วก็ TrueMove H เอ็น เจ็ดแปด สามพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ คลื่นมาตรฐาน ห้าจี ที่จะใช้ในอนาคต รอการประมูลเร็วๆนี้ และก็คลื่น เอ็น หนึ่ง เอ็น สาม เอ็น เจ็ด เอ็น แปด เอ็น ยี่สิบ เอ็น สามสิบแปด และก็ เอ็น เจ็ดสิบเจ็ด ชิปโมเด็ม ห้าจี นะครับ จะใช้เป็น Snapdragon เอ็กซ์ ห้าสิบห้า และรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi หก รุ่นใหม่ล่าสุดเรียบร้อย สี่ หน่วยประมวลผลไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เพราะว่าเป็น ซี พี ยู ดีที่สุดของ Qualcomm ปี สองพันยี่สิบ Snapdragon แปดหกห้า มีตัวแรงกว่านี้ก็คือ Snapdragon แปดหกห้า Plus รุ่น Upgrade Speed Clock และเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้จะมีการเปิดตัวหน่วยประมวลผลรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของทาง Qualcomm Snapdragon แปดเจ็ดห้า จะนำมาใช้ในสมาร์ทโฟนเรือธงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดังนั้น Snapdragon แปดหกห้า จึงเป็น ซี พี ยู แรงและดีที่สุดของปี สองพันยี่สิบ ลองแค่ แปดหกห้า พัทเท่านั้น เปรียบเทียบกับ Snapdragon แปดห้าห้า รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ซี พี ยู ดีขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ จี พี ยู ดีกว่าเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเครื่องมีระบบระบายความร้อน Liquid Cool Technology เพิ่มเข้ามานะครับ ช่วยให้ ซี พี ยู ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพสูงสุด และช่วยลดอุณหภูมิของตัวเครื่อง เทคโนโลยีแรมและหน่วยความจำก็ใช้รุ่นใหม่ล่าสุดและดีที่สุดณเวลานี้แรมเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า ตัวเลือกสูงสุด แปด กิกะไบต์ และ Storage นะครับแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ห้า แบตเตอรี่ทั้งคู่นะครับความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์เยอะเหมือนเดิมอย่างที่เขาเคยให้มาโดยตลอด พอชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C รองรับระบบชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ เพิ่มเทคโนโลยี เอ็ม เอ็ม ที เข้ามานะครับช่วยในการชาร์จแบตโดยแบ่งการชาร์จออกเป็น สอง ทางทำให้ชาร์จแบตเร็วกว่าเดิม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับมือถือที่ไม่มีเทคโนโลยี เอ็ม เอ็ม ที ชาร์จแบตจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้เวลาเพียงแค่ ห้าสิบเก้า นาทีเท่านั้น หก ลำโพงทั้งสองรุ่นนี้นะครับจะให้มาแบบคู่สเตอริโอบนล่างทั้งหมด สอง ตัว รองรับระบบเสียง Hi-Res Audio รองรับระบบชำระเงินผ่านเทคโนโลยี เอ็น เอฟ ซี รองรับระบบ Duo จี พี เอส นะครับรับสัญญาณความถี่ดาวเทียมได้ทั้งคลื่น แอล หนึ่ง และ แอล ห้า รองรับระบบสแกนลายนิ้วมือนะครับแบบปุ่มอยู่ข้างตัวเครื่องบนปุ่ม power แจ็คหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร ทั้งสองรุ่นนี้จะไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับเพราะเขาตัดฟีเจอร์นี้ออกไปเป็นที่เรียบร้อยระบบการเชื่อมต่อทั้งสองรุ่นนี้นะครับจะรองรับการใช้งานทั้งหมด สอง ซิม ไม่สามารถเพิ่มหน่วยความจำภายนอกหรือ Micro เอส ดี Card ได้ รองรับการใช้งาน ห้าจี นะครับ Duo สี่จี VoLTE Wi-Fi หก รองรับ Wi-Fi สองคูณสอง ไมโม Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง และบริการ Android เวอร์ชันสิบ และครอบทับด้วย MIUI เวอร์ชันสิบสอง ใครที่สนใจ Mi สิบ ที Pro ห้าจี นะครับ ตอนนี้ Xiaomi เริ่มเปิดให้จองแล้วตั้งแต่ แปด ตุลาคมจนถึง สิบห้า ตุลาคม ของแถมเยอะมากก่อนที่จะจองนะครับ แนะนำว่าควรดูรายละเอียดและเปรียบเทียบให้ดีก่อน ว่าช่องทางที่เราจองเขามีอะไรแถมให้บ้าง เพราะแต่ละร้านของแถมไม่เหมือนกันเริ่มจะส่งสินค้าตั้งแต่ สิบหก ตุลาคมนี้เป็นต้นไป ส่วน Mi สิบ ที ห้าจี นะครับ เริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ยี่สิบห้า ตุลาคม ราคาของ Mi สิบ ที ห้าจี มี หนึ่ง รุ่นนะครับ รุ่นแรม แปด กิกะไบต์ หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วน Mi สิบ ที Pro ห้า จี มีด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่น รุ่นเริ่มต้นนะครับ แรม แปด กิกะไบต์ หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรุ่นแรม แปด กิกะไบต์ หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สีตัวเครื่องเปิดมาด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะครับ มีสี Cosmic Black Lunar Silver และ Aurora Blue ส่วนรุ่น Mi สิบ ที มี สอง สี Cosmic Black และ Lunar Silver ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารมือถือรุ่นใหม่ๆด้วยนะครับ หากว่างวันไหนเดี๋ยวมีมาอัปเดตแน่นอน